From Thailand, Patty Tavatanakit. From Thailand, Patty Tavatanakit. From Thailand, Wichanee Meechai.
45. First on the tee from Japan, Ayaka Furue. Second on the tee from Thailand, Jarawee Boonjan. Third on the tee.
From Thailand, Dino Thitikul.
Six, first on the tee from Thailand, Apishaya Yubon. Second on the tee Second on the tee from Thailand, ตรีฉัตร จีนกลับ
นั่งบนสองแถว
やっぱり岩井明でしょ。
ไม่พูด
車したね。
อืม ถ่ายไป
ก็วันนี้เริ่มต้นค่อนข้างดีค่ะใน9หลุมแรกก็เหมือนเมื่อวานเลยก็ตีสกอร์เท่าเมื่อวานเลย9หลุมแรก มาเสียแค่หลุมสุดท้ายหลุมเดียวค่ะก็คือจังหวะที่ ช็อตที่4เผอิญว่ามันไปอยู่ใน divot แล้วพาวก็ไม่รู้สึกไม่เคลียร์ไม่รู้ว่าจะเล่นลูกแบบไหนดีก็เลยเล่นลูก run ไปแต่ว่ามันไม่ work เลยออก double ไปก็ถือว่าเสียดายค่ะแต่ว่าโดยรวมวันนี้ถือว่าโอเคค่ะ
เกมการเล่นเหมือนเมื่อวานไหมฮะ แล้วก็วันต่อไปนี้จะวางแผนยังไง
เกมการเล่นเหมือนเมื่อวานมากๆเลยค่ะวันเนี้ยก็คือเน้นตีเข้าไปใกล้แล้วพัตต์ลงค่ะไม่ได้มาจากพัตต์ไกลมากเท่าไหร่ส่วนมากเป็นตีใกล้แล้วพัตต์ลง
อะไรที่ทำเป็นจุดเปลี่ยนให้เราตีดีขึ้นมาในปีนี้
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็คือ
ซ้อมเยอะ
ก็ทุกปีก็คือเล่นแบบว่าอยากให้มันดีกว่าปีที่ผ่านมาอยู่แล้วค่ะก็คือทุกปีก็ตั้งเป้าไว้แบบนั้นอยู่แล้วแล้วปกติพาวก็เป็นคนเล่นแบบปล่อยไปเรื่อยๆไปเป็นวันเป็นวันมากกว่าค่ะซึ่งอาทิตย์เนี้ยก็เล่นเป็นวันเป็นวัน มันก็ดีขึ้น
สกอร์2วันพอใจมากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็ถือว่าโอเคอะแต่แค่รู้สึกว่าทำได้มากกว่านี้ทำได้ดีกว่านี้
พรุ่งนี้ เราจะมี plan ยังไงบ้างฮะ
ก็พรุ่งนี้ก็ยังเล่นเหมือนเดิมก็เล่นแบบ เน้นตีเข้าไปใกล้พัดลงแล้วกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ อาจจะมีหลุม18หรือเปล่าถ้าเกิดธงถ้าเกิดหมุดยังอยู่ข้างหลังอยู่เงี้ยก็อาจจะต้อง วางช็อตสองให้มันดีกว่านี้หน่อยเพราะว่าพาวางช็อตสองไม่ดีทั้ง2วันเลยค่ะตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้
วันนี้คนดูเป็นไงบ้างฮะตื่นเต้นไหมอะไรยังไง
อ๋อไม่ได้ตื่นคนดูเท่าไหร่ค่ะก็อยู่กับตัวเอง
ฝาก แรงใจตามเชียร์เราต่ออีก
ก็เหลืออีก2วันนะคะ ก็พออยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ เข้ามาดู แม
จีนได้ unbox ของขวัญเมื่อวานหรือยังคะเพราะ
แล้วเรียบร้อยแล้วไม่ได้ secret เลยสักอัน
ถูกใจแค่ไหน
แต่ดีค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคน
อ๋อ อ่าฮะ
เป็นรู้สึกว่าเป็นปีที่ได้ของขวัญเยอะที่สุดในชีวิต
อือฮึ
ก็แกะซะแบบเพลินเลย
อือฮึ แล้วก็วันนี้เกมการเล่นของเราเป็นยังไงฮะเล่าถึงเบอร์ดี้4หลุมติดให้ฟังหน่อยตั้งแต่3 ถึง 6อ่ะ
ก็ดีค่ะมันก็เป็นระยะที่ค่อนข้างแบบโอเคทั้งหมดอะไรเงี้ยทำได้อะไรเงี้ยก็ ตีไปได้ดีแล้วรู้สึกว่าวันนี้ putt แบบ flow กว่าเมื่อวานมันก็เลยทำออกมาได้ค่อนข้าง
8 under พอใจผลงานมากน้อยแค่ไหนฮะวันนี้
พอใจอยู่แล้วค่ะพอใจแล้วรู้สึกว่าเราออกไปตีแล้วแบบ under คือชนะสนามแล้วอะไรเงี้ยจริงว่ามันก็พอใจทุกวันแหละที่ออกไปทำ under ได้เพราะว่าแบบจะมากจะน้อยอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่เราก็ทำดีที่สุดในทุกๆวันเลย
วันนี้ออกกับดาวรุ่งญี่ปุ่นเป็นไงบ้างคะ
นี่ค่ะเขาตีดีจริงว่าทางกวงวันนี้ก็ตีดีน้องพาวก็ตีดีก็สนุกกันดี
พรุ่งนี้แผนการเล่นเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะเหมือนเดิมอย่างที่บอกมันก็มีแผนในทุกๆหลุมอยู่แล้วแต่อาจจะดูพวกแบบหลุมที่เพราะวันนี้ยังมีแบบพลาดในแบบจุดที่ยาก บ้าง
อือฮึ
ไปหน่อยก็เลยทำแต้มไม่ได้ไม่จริงๆมันอาจจะทำแต้มได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็แค่โฟกัสแถวนั้น
อือฮึวันนี้กองเชียร์เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะดีถึงออกเช้าทุกคนก็ยังมาตั้งแต่หลุมหนึ่งแล้วแบบแล้วก็เดินจากหลุม18ก็ขอบคุณมากค่ะก็
แฟนๆ
เพราะว่าก็รู้ว่ามันก็ไกลนิดนึงมันก็ไม่ได้ใกล้กรุงเทพขนาดนั้นเนาะแล้วแต่ว่าก็ทุกคนก็มาแล้วก็เหนื่อยแหละก็เชื่อว่าหนึ่งทุกคนก็เดินเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ยังเชียร์กัน
ฟอร์มแบบนี้คิดถึงการเป็นแชมป์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับประมาณ
คิดถึงการเป็นแชมป์กี่เปอร์เซ็นต์เหรอคะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> ก็ไม่คือรู้สึกว่ามันก็แบบตีไปได้โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็ทำทุกช็อตที่มีในปัจจุบันให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าสนามนี้อย่างที่ทุกคนรู้ว่าทุกปีมันจะแบบมันเป็นสนามที่ทำแต้มได้เยอะมันจะมีคนที่แบบทำแต้มได้เยอะก็มี
มีประทับใจหลุมไหนไหมคะวันนี้
ประทับใจอะค่ะ หลุม18ก็ดีนะคะรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้าง ยากอะไรอย่างเงี้ยที่เพราะว่ามันแท่นหลังแล้วก็ธงหลังเลยอะแค่แบบตี on ข้างบนก็แบบดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้เบอร์ดี้ก็
ฝากกองเชียร์ตามเชียร์เราอีก2วันหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากแฟนๆนะคะเหมือนเดิมค่ะก็เหลืออีก2วันนะคะเสาร์อาทิตย์เชื่อว่าไม่มีงานทำกันแล้วก็มาเดินดูกันได้นะคะวันหยุดเนาะ
อุ้ย
มาเดินดูกันเถอะมันเหนื่อยมันร้อนแต่มันสนุกนะคะก็ฝากมาเชียร์พวกเราค่ะ
เออ
ครับแล้วก็เองครับของริโอทาเกดะเราไปคุยอะไรนอกเกมบ้างไหมครับในสนาม
พรุ่งนี้
เขาไม่ได้คุยแบบเยอะมากเพราะเขาอาจจะไม่ได้แบบ กล้าที่จะคุยกับเราขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าแบบ ภาษาอังกฤษเขาอาจจะกล้ากล้ากลัวๆจริงเข้าใจอะไรเงี้ยเออแต่ก็มีก็ไม่ค่อยคุยเรื่องกอล์ฟก็คุยแบบเขาสนิทกับแบบคนญี่ปุ่นคนอื่นไหมที่อยู่ในทัวร์ อะไรเงี้ยแล้วเขาอายุเท่าไหร่ก็เพิ่งรู้ว่าอายุเท่ากันแล้วเกิดปีเดียวกัน เออ
โอเคค่ะเกมการเล่นวันนี้หน่อยค่ะ
ก็โอเคค่ะก็ไม่ได้มีอะไรต่างไปมากอะไรเงี้ยค่ะก็ make putt ค่อนข้างแบบก็ เขาเรียกว่าอะไรก็ make some putt อะไรเงี้ยค่ะก็โอเค
ผลงาน2วันพอใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ พอใจนะคะก็ปกติค่ะก็โมเชื่อว่าแบบ เวลาที่เรารู้สึกว่าอะไรที่เรา work มาแล้วมัน เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีกับมันมันก็แน่นอนเราก็คงรู้สึกแบบดีแล้วก็สนุกอะไรเงี้ยค่ะเวลาเราเล่น
คาดหวังมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับแมตช์นี้เหลืออีก2วันเนี่ย
คาดหวังนะคะก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะก็อยากออกไปเล่นให้สนุกเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ผลมันเป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้
อือฮึวันนี้กองเชียร์เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะแล้วก็วันนี้ก็ออกกับ player ญี่ปุ่นก็เลยแบบมีกองเชียร์ญี่ปุ่นก็เยอะอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะแล้วก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิม
อือฮะฝากถึงคนไทยให้เข้ามาเชียร์พวกเราต่ออีก2วันนะคะ
จริงก็อีก2วันนะคะก็เป็น weekend ด้วยก็อยากฝากแฟนๆกอล์ฟนะคะก็มาเชียร์กันที่ขอบสนามรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมาก